Wow. Okay.
อ่าโอเคเมื่อกี้ก็ ก็ดูไปแล้วสำหรับตัวอย่างนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร
Okay.
เราจะมาเรียนเรื่องของการชูตบาสอ่าว่าการชูตบาสเนี่ยจะมีรูปแบบในการชูตเนี่ยยังไงบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการเข้าจุดแล้วก็ยิงอ่าในการยิงบาสเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาเรียนกันเลยไป โอเค มาดูเรื่องของการชูตก่อน ว่าการชูตเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่รูปแบบใช่ไหมครับมีทั้งหมดสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการชูตมือเดียว จะเป็นยังไงไปดูตัวอย่างกันเลย
Okay.
อ่ามารูปแบบที่สองคือการชูตสองมือ จะเป็นยังไงไปดูตัวอย่างกันเลย อ่าเรามาดูกันเลยนะครับว่าการชูตมือเดียวเนี่ยมันมีวิธีการชูตยังไง เริ่มตั้งแต่การสัมผัสบอลเลย การใช้มือกับลูกบอลเนี่ยทำยังไงอ่าถ้าเกิดว่าใครถนัดข้างไหนนะครับ ก็เอามือข้างนั้นเป็นมือหลัก แล้วก็ถือลูกบอลไว้ในมือ อันนี้ครูถนัดข้างขวานะครับมือขวา
Okay.
โอเคนะครับ เราก็จะมีการวางมือเนี่ยให้พาดขวางกับแนวลูกบาสเกตบอลนะครับ แบบนี้ วางเอาไว้นะครับแบบนี้เลย <coughs> ให้นิ้วชี้เนี่ยอยู่จุดกึ่งกลางมากที่สุดนะครับ นิ้วชี้จะอยู่จุดกึ่งกลางมากที่สุด เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้นิ้วชี้นะครับ
Okay.
ในการ ควบคุมทิศทางด้วยอีกทีหนึ่งนะครับอ่านิ้วชี้เป็นหลักนะเป็นหลัก ส่วนมืออีกข้างหนึ่งนะครับ ใช้ในการประคองไว้ด้านข้างเฉยๆนะครับ ประคองเอาไว้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในการจับลูก ส่วน step เราจะเริ่มนะครับ ตั้งแต่หนึ่งนะครับ เป็นการย่อยืนย่อขา อ่าให้หัวเข่าไม่เกินปลายเท้า ยืนย่อขาไว้ ยืนนะครับ จะใช้บริเวณปลายเท้า บริเวณปลายเท้าเนี่ย ตรงนี้นะครับ ในการทิ้งน้ำหนักไว้ อ่า ยืน ย่อขาไว้ ตั้งบอลนะครับ เอาไว้บริเวณอก step ที่สองคือการยืด
Okay.
ยืดตั้งแต่ข้อเท้ามาเลย ข้อเท้า เข่า เอวนะครับ ยืดขึ้นมา พร้อมกับตั้งบอลขึ้นให้อยู่เหนือศีรษะนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็ค้างไว้พอถึงเวลาที่จะจับสองมือนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้เราก็ปล่อยมือข้าง อีกข้างหนึ่งที่เป็นมือประคองเนี่ยปล่อยออกมานะครับ แบบนี้ แล้วก็เอาหัวไหล่นะครับ ยกขึ้น เหยียดแขนให้ตึง อ่า แล้วก็ผลักลูกบอลออกไป เป็นการสะบัดข้อมือ สะบัดข้อมือลงนะครับ แบบนี้สะบัดข้อมือ ดูดีๆอ่ะ สะบัดข้อมือ อ่าทำอย่างนี้นะครับ ให้เป็นลักษณะการต่อเนื่องกัน อ่า ตั้งแต่การยืนท่าเตรียมแล้วก็การยืดเหยียดชุด อ่า จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวครูจะมี keyword สั้นๆให้นะครับ เป็นการโดยที่เราจะใช้หลักก็คือการเอาข้อศอกเนี่ยตั้งตรงกับแป้น อ่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ยืด ย่อนะครับ ย่อจับบอลไว้ ย่อ ยืด เหยียด ยิง อ่าบอลออกไปแบบนี้ มีการ follow นะครับที่สำคัญคือมีการ follow through คือการชี้แขนค้างเอาไว้
Okay.
follow through อ่ายืน ย่อ ยืดเหยียด follow through โอเคครับ ต่อไปเป็นรูปแบบที่สองมันคือการชูตสองมือแบบที่ผู้หญิงเนี่ยชอบใช้กันจะเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มดูตั้งแต่การจับลูกนะครับ เป็นการใช้มือ เราจะเริ่มยังไง เป็นการที่เราเนี่ยนำมือทั้งสองข้างนะครับ จับไว้ที่บริเวณด้านข้างของลูกบาสเกตบอลนะครับ แบบนี้เลย โดยที่ใช้ตั้งแต่บริเวณโคนนิ้วนะครับ โคนนิ้วมาจนถึงปลายนิ้วมือเนี่ยครับในการสัมผัสลูก
Okay.
จะไม่ใช้บริเวณฝ่ามือนะครับ เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับจับไว้นะครับทั้งหมดสองข้างเลยนะครับ แบบนี้สองข้างเลย แล้วก็ดึงบอลชิดเอาไว้ที่หน้าอกนะครับ ในการชูตแล้วก็มีการผลักออกไป ผลักออกไปเป็นการหักข้อมือลงดูช้าๆนะเป็นการหักข้อมือลงชี้ไปที่ห่วงนะครับ ต่อไปมาดูเป็น step ในการชูตนะครับ เริ่มตั้งแต่การยืนเลยเหมือนกันเหมือนกับการชูตมือเดียวเลยนะครับ ยืนนะครับ ย่อตัวไว้นะครับทิ้งน้ำหนักมาที่ปลายเท้าเหมือนเดิมนะครับ มือสองข้างนะครับ จับไว้ที่ลูกบาสเกตบอลระดับอกนะ สายตามองไปที่แป้น ต่อไปเป็นการยืดเหยียดออกมา แล้วก็ชูแขนนะครับ ขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมกับหักผลักลูกบอลนะครับผลักลูกบอลหักข้อมือออกไป แบบนี้นะครับ
Okay.
ให้ลูกเนี่ยตรงไปที่ห่วงเลยนะ โอเคครับ step ต่อไปเรามาดูเป็นการเคลื่อนที่เข้าหาจุดแล้วก็หยุดยิงนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่การเลี้ยงลูกบอลเลยครับ การเลี้ยงลูกบอลนะครับเหมือนกับคลิปที่ครูสอนไปอ่าเลี้ยงลูกบอลอยู่ด้านข้างลำตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนที่ไปด้านหน้า เข้าหาแป้นหรือหาจุดที่เราจะหยุดยิง แล้ว
Okay.
ให้มีการเคาะบอลหนึ่งที ก้าวนะครับ ซ้าย ขวา ย่อ ยืดเหยียดยิงไป
Okay.
จะเป็น step นะครับ แบบเร็วๆก็คือเป็นการเลี้ยงบอลเข้าไป แล้วมีการเลี้ยงบอลไปด้านหน้าหนึ่งครั้ง แล้วเราก็จับบอลพร้อมกับก้าวขาซ้าย ขวา ย่อ ยืดยิง ส่วนคนที่ถนัดมือซ้ายเนี่ย ก็จะเอาขาขวาเนี่ยหยุดไว้ก่อนนะครับ เราจะเลี้ยงบอลไปด้านซ้ายแบบนี้นะครับ เลี้ยงบอลไปด้านซ้าย แล้วก็เคาะบอลไปด้านหน้า ทำการเคลื่อนที่นะเคาะบอลไปด้านหน้า พร้อมกับ ก้าวขาขวาของเราไปจับบอลก้าวขาซ้ายชิด ย่อ ยืดเหยียดยิง follow through
A few moments later.
โอเค วันนี้ก็เป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในการเล่นบาสคือการทำแต้มหรือการชูตนะครับ รูปแบบของการชูตเนี่ยจะเป็นยังไงก็ที่เราเรียนกันไป สามารถนำไปใช้ได้ในห้องเรียนหรือว่าในการเล่นบาสเกตบอลทั่วไปนะครับ ก็ฝากไว้แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ติดตามคลิปออกใหม่ทุกอาทิตย์นะครับ เจอกัน